สวัสดีครับวันนี้ Maxnews จะมารายงานข่าวเด็ดข่าวร้อนรอบวันนะครับ อุ๊บพิธีกรสาวชิลีพลาดทำบิกินี่หลุดขณะรายงานสด เว็บไซต์มิลเลอร์นะครับของอังกฤษเผยแพร่คลิปชวนฮาเมื่อเบอร์นาร์ดิต้าเบนเดนตันพิธีกรสาวคนดังของรายการทีวีชิลีได้รับคำท้าจากทีมงานให้ลงเล่นน้ำทะเลขณะกำลังถ่ายทำรายการสดๆที่หาดเลนากาในแคว้นวันปโลโซช่วงเช้า โดยเมื่อรับคำท้าเธอสลัดชุดเดรสออกวิ่งกระโดดลงทะเลแบบสวยๆ แต่ตอนยืนขึ้นบิกินี่ท่อนบนไม่เป็นใจหลุดลงไปถึงเอว หลังออกอากาศคลิปรายการดังกล่าวกลายเป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียล ชาวเน็ตจำนวนมากบอกชอบใจแห่เข้าชมขณะที่เบอร์นาดิต้าออกมาชี้แจงว่าเธอเตรียมบิกินี่ไว้แล้ว แต่ไม่คิดว่าทีมงานจะให้ลงเล่นน้ำทะเล เพราะเมฆครึ้มคลื่นแรงด้วย รวมทั้งไม่ได้มัดบิกินี่ท่อนบนให้แน่น พอลงไปจึงเกิดความผิดพลาดดังกล่าว แต่โชคดีที่กล้องไม่เห็นเพราะตนหันหลังให้กล้อง แล้วรีบดึงบิกินี่ขึ้นก่อนหันกลับมาทำหน้าที่ตามปกติ ถือเป็นเหตุการณ์ที่สนุกขำๆไปนะครับ เดี๋ยวมาดูคลิปกันนะครับ
Al agua, niña. Me lo pide.
นี่ครับมาดูคลิป
Pero Bernardita, obvio.
ที่เธอนะครับ ใส่ชุดเดรสตอนนี้กำลังจะถอดนะครับ
Marina es buena moza, que vaya.
คลื่นแรงมากนะครับ
Corto. Oye, qué lindo el color a Bernardita. Oye, se trajo el de ayer el con flequito, parece. Mira, se sacar el short.
Ahí sí,
Ahí sí, te
ahí sí, ahora sí, lo estamos entendiendo.
¿Qué más
ได้โดดลงไปเล่นน้ำนะครับ มาดูเหตุการณ์ช่วงจังหวะที่ชุดบิกินี่ท่อนบนเธอหลุดนะครับ
¡Ay, qué valiente! ¡Bravo! ¡Bien, Bernie! ¡Bien!
Oye, ¿y se compró el traje de baño de ayer que, que, que en la tienda?
Sí. Se te quedó la parte de arriba y el lado. Ah, no.
สวยสวยนะครับสวย กลับลงไปลงน้ำต่อนะครับ มาดูรอบนี้นะครับ หลุดลงมาถึงเอวเลยครับบิกินี่เธอ นางรีบดึงขึ้นมาปิด แล้วก็จะมาทำหน้าที่ของเธอต่อนะครับ